สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านขามโคกโพครับ แปลงที่ย้ายมาจากขามโคกโพเช่นกันครับเป็นแปลงของพี่แสวงครับ พี่แสวงแปลงที่พวกเรามาทำงานแล้วค้างคากันอยู่ครับวันนี้ก็ได้เพิ่งเข้ามาได้ เข้ามาเรื่องของการจัดการดึงน้ำออกจากบ่อครับเนี่ย เจ้าเจดอยู่ด้านล่างครับเนาะดึงน้ำครับนี่ฮะวิทน้ำออกจากบ่อนะฮะดูวิธีการดึงน้ำของเราครับเนี่ย โอ้ สู้เหลือเกินครับ เนี่ย แล้วก็ใช้พญานาคดึงออกไปต่ออีกรอบนึงฮะ แล้วก็ด้านบนก็เป็นหน้าที่ของเจ้าไม้สายลูกครับ control เจ้าคูโบต้า UR5 ครับ เคลียร์คันดินครับเนาะ เคลียร์กองดินเคลียร์คันบ่อครับ ฝีมือเจ้าไม้ครับผมเนาะ สะอาดครับจบแล้วครับนี่ฮะถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าจบครับ ไม่ต้องรีดแล้วครับผมเพราะว่า สวยงามละ ดึงดินไปตรงนู้นครับผมตรงนู้นจะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ออกไปหาคลองไส้ไก่เก่าของท่านครับตรงนู้นครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะคลองไส้ไก่ออกไปหาคลองไส้ไก่เก่าของท่านตรงนู้นครับผมแล้วก็จะจบการคลองไส้เก่าก็จะเชื่อมจากมุมบ่อหนึ่งและบ่อสองมุมบ่อทางซ้ายและขวาครับผมเนาะแปลงนี้ อ๋อใกล้แล้วครับเนาะเสร็จ สองท่านก็ ท่านชอบเรื่องของการทำโคกหนองนาหรือว่าทำ อ้าวน้ำไหลมาจากไหนเนาะนี่ ทำไมมีน้ำไหลมาฝั่งนี้ครับ น้ำไหลเข้าบ่อครับ อ๋อ พี่แสวง พี่ พี่แสวง โอ้ พี่ น้ำมันไหลเข้าไปแล้วนี่ น้ำไหลจากตรงไหนล่ะนี่ ไหลเข้าบ่อใหญ่แล้วพี่ ไปดูหน่อย <laughs> ใช่ไหมมาดูเลย <laughs> ไม่รู้ว่าดูดน้ำไปแล้วน้ำไหลเข้าไปกลับไปคืนบ่อนะครับเพราะว่าบ่อนั้นเรายังไม่จบเหมือนกันครับเนี่ยบ่อนี้ ที่เราทำแล้วไม่เคลียร์ครับนะยังไม่จบก็ พรุ่งนี้ก็จะให้เจ้าไม้ครับเนาะ เคลียร์ริ่งได้เลยครับพรุ่งนี้ก็ เคลียร์ริ่งด้านนู้นได้เลยครับผม ใช่ไหมพี่ เนี่ย น้ำไหลมาใช่ไหมนี่
น้ำไหลเข้าตัวนี้
เอ้านั่นมาจากไหน
แสดงว่าน้ำล้นเข้ามานี่ด้วย
ล้นยังไม่เห็นล้นที่ไหนน่ะ
มันออกมาทางคลองไส้ไก่อ่ะ
ไม่ใช่มันรีรูอ่ะ ฮะ
เข้ามาทางคลองไส้ไก่
อ๋อ น้ำล้นนะครับไหลเข้ามาแล้ว นี่ฮะ ดูไปรูปเป็นทรงขึ้นมาเลยครับดูสวยงามเลยครับ โอ้ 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 เจ้าเจียดทำอะไรครับเนี่ย โอ้ อันนี้มันไม่ได้มันหาปลาแล้วนี่ บรรยากาศดีมากครับ ท่านปลูกทุกมะนะครับตรงนี้เนาะ เนี่ยต้นสักต้นยางนาต้นอะไรครับหลายๆต้นครับเนี่ยฮะ มะพร้าวมะกล้วยครับ มีหมดครับตรงนี้ครับมะทุเรียนมะม่วงครับท่านปลูกเนี่ยดูเป็นแถวเป็นแนวเป็นคันนาทองคำของท่านครับ นี่ฮะ ท่านปลูกเป็นคันนาทองคำแล้วครับเพราะท่านทำอยู่แล้วครับเรื่องของ โคกหนองนาโมเดลหรือว่าทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ท่านชอบไปแล้วครับเรื่องนี้ โอ้โห น้ำไหลลงมาก็จบแล้วครับ ไม่ ปิดได้ไหมพี่ น่าจะได้ปลาครับ มาดูที่เขาได้อะไรครับ ได้ไหม ไหนดูไหนดู เอามาดูเอามาดู ไหนไหน อ่ะช่วยใจเย็นอย่างนะ <laughs> โอ้เจอของดีครับ มาได้กินต้มปลาเนาะ เดี๋ยวผมออกเบียร์ ว้าวนี่ครับ ปลาคอใหญ่ครับผม สุดยอดครับโอ้โหนี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับผม ตัวนี้แหละครับ ที่เรารอคอยครับผมนี่ปลาคอใหญ่ครับผม โอ้โห ประมาณเหลือเกินครับ ได้ตัวนี้ครับเนาะโอ้โห มาดูซิว่าเราขุดแล้วได้อะไรครับเนาะ เราเจออะไรครับ น่าจะเจอตัวครับเล่นกันสนุกแล้วครับทีนี้ ได้ป่ะ ไม่ ไม่ได้ครับ วันนี้หาปลาครับเนาะ ได้สองสามตัวเอง อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ ดินมันจะเหลือไม่เยอะแล้วครับดินก็จะเอาตรงนี้ขึ้นมาก็มาเป็นฝั่งนี้ให้มันเสมอหน่อยก็ปั้นปั้นปั้นครับได้แล้วแหละผมจะดึงคลองไส้ไก่เอาตรงนี้ไปหาคลองไส้ไก่เก่าเขาแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่เขา มาใส่ให้มันจบ แก้ไขสถานการณ์เอา ตรงนู้นเลยมีปัญหาอยู่ตรงนู้น น้ำเยอะมาก
ต้องดูดน้ำฝั่งนู้นมาใส่ฝั่งนี้ ใช่ไหม
โอ้ดูทั้งวันก็ไม่ติดหรอกเพราะว่าหนึ่งมันดูดเวลาดูดข้างล่างยังดูดไม่ได้ครับเลยเวลาลงไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ขนาดที่ต้องใช้ไมโครตักเลย เพราะตอนนั้นมันจะใกล้จะถึงแล้วแหละผมก็ดูดแค่ชั้นบนผมจะเจาะลงไปเลย ดูแค่ชั้นบนชั้นนี้ฮะแล้วก็ เพราะมันจะถึงอยู่แล้วเหลือนิดเดียว
ก็จริงๆ ถ้าเขาพอใจแค่นั้นเราแค่ปรับแต่งข้างนอกก็ได้นะจริงๆเพราะว่ามีน้ำแล้ว
ก็จบ ก็จบ มวลดินมันก็ไม่เยอะมาก
ครับผม
ใช่ไหมครับยิ่งสูบยิ่งจะลำบาก นะครับ เพราะน้ำมันเยอะมากแล้วเต็มบ่อแล้ว
โอ้แล้วนี่ จมไหมเนี่ย
อันนี้คือดินเราดินแข็งมาปั้นขึ้นแล้วครับที่ผมทำตอนนั้นปั้นที่ว่าต้นติดตรงนี้ครับ ตอนติดตรงนี้ครับก็เลยเอาดินแข็งที่ขุดทั้งหมดอะ
ครับ
โปะปั้นหมดละ คลิปนี้ขออนุญาตแค่นี้นะครับสวัสดีครับ